สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Asterisk Bleachsoul ของผม อีกครั้งนะครับ หายหน้าหายตากับการลงคลิปหลักไปนาน ช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่มีคลิปจะลงครับ ไม่รู้จะอักอะไร ก็เลยต้องแกะของเก่าเก็บดองมารีวิว ก็คือตัวนี้ อ่ะ Yamato ตอนเด็ก Yamato จากเรื่อง Onepiece นะครับ ในชุดอ่าของค่าย megahouse นะครับ มาเป็น GEM series ชื่อชุดก็ Run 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 อ่านี่หน้ากล่องล็อตล็อตเอเชียนะอ่าหมดรอบกล่อง Run Run อ่าหน้าตาของกล่อง ก็เปลี่ยนท่าได้สองแบบตามตามกล่องหลังมั้งถือหนังสือแบบหนึ่งแล้วก็เป็นท่าแบมือสองข้างอ่าทักทายอ่านี่ก็ภาษาญี่ปุ่นเพียบเลยอ่าเพียงแค่ติดสติ๊กเกอร์เหมือนขายโซนเอเชียมาอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมาเริ่มเปิดเลยดีกว่า โอ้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 เริ่มเปิดเลยดีกว่าคัตเตอร์พร้อมปาดปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำกล่องกล่องขาดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> รีบไปนิดเออนั่นนั่นนั่นอึ๊บเออนิดหน่อยไม่เป็นไรใสเอ่อเนี่ยออกมาแล้วก็ น่าจะมีสกอตเทปติดอยู่เดี๋ยวผมปาดดูอ่าเรียบร้อย อันแรกก็ ฐาน ตัวพัสดุก็เป็น พี วี ซี อะเนาะโมเดลเนี่ยเห็นละอิโซก็ Yamato แกะไงเนี่ยต้องดึงออกมาสินะอ่าออกมาอืมใส่ใส่ขึ้นได้อืม แล้วก็ ป้าเปลี่ยนเป็น ถือ สมุด เอ่อ เขียนการบันทึกของโอเดน การเดินทางของโอเดน อืม แล้วก็นี่ เสาค้ำ <laughs> เก็บกล่องไปก่อน มี มี มีเสาหนึ่งเกือบตกหล่นแล้ว หนึ่งชิ้น อ่ะ สาม ทั้งหมดห้า เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่ะ ห้าส่วน ห้าชิ้น เออ ไม่มีอะไรมาก ชิ้นส่วนน้อยก็ตัวเล็กเนาะ เพราะว่าเป็น Yamato จังตอนเด็ก แค่ประมาณ ในเรื่องนี้กี่ขวบนะ สี่ สี่ห้าขวบไม่เกิน เออ งานค่าย megahouse ก็มาตรฐาน ดีเหมือนเดิมครับ สวยก็ ลงสีสวยสดใส ปั้นหุ่นโมเดล มาเยี่ยมเหมือนเดิม ดูซิประกอบยังไง อ่า เดี๋ยวผมพิจารณาแป๊บ วิธีประกอบก็ หนึ่งเลย เอาเสาสายนี้ออกก่อน เพื่อจะเอา เสาใสทั้งสองใหญ่ที่อันยาวกว่ามาเสียบเข้า กับตัว Yamato ข้างล่างนี้ ลองเสียบดู ไม่รู้ เสายาวเสาสั้นนี้อันไหนก่อน ลองมั่วๆดูก่อนครับ โอ้เดี๋ยวน่าจะ ตัวนี้ ก็ เสียบเข้าไป อ่า เรียบร้อย หัวนี่ก็ ปรับอิสระได้ โยกซ้ายโยกขวาได้ อ่า แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนปลาก็ ดึงมือออกมา ก็สวมเข้าไป อ่า ได้แล้ว ง่ายมาก <laughs> ไม่มีอะไรเลยแต่ว่า ตัวน้องมัน น่ารัก ตาบ้องแบ๊ว เรียบร้อย จำราคาไม่ได้แล้วว่าตอนพี ผมซื้อมาเท่าไหร่ เพราะว่าผมดองไว้ สองปีแล้ว เดี๋ยว มาดูภาพรวมวิดีโอแล้วกันครับ ก็จบไปแล้วครับกับ น้อง Yamato จังชุด Run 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 ของอ่าค่าย megahouse ครับก็ จริงๆในซีรีส์นี้เหมือนจะมีอีก ตัวละครอีกสองตัวในเรื่องนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่า มีใครบ้างน่าจะมีลูฟี่กับเอ่อโซโลด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมพีแค่ Yamato แค่ตัวเดียวพอ ก็ เรื่องราคาที่เกิดไปว่าผมเป็นกล่องที่เก็บดองไว้สองปีได้แล้วมั้ง ก็เลยจำราคาพีไม่ได้คือราคาจำไม่ได้น้องแมวครับ <laughs> ขอโทษนะครับก็ สรุปคลิปนี้ก็ก็คือเหมือนเอา โมเดลอะไรก็ได้มามารีวิว ขัดขัดตะทับก่อนเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาสิบวันแล้วก็มันจะดูเงาๆไป ก็ เดี๋ยว เดือน กุมภา จะมีเปิดการ์ดโปเกมอน อ่าเทเลสตันรวม อ่าเขาเรียกชุดชุดอีวุยอ่ะชุด ชุดอีวุยแบ็กกี้เนี่ย ก็ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูพีไปห้ากล่อง แล้วก็จะมีเปิดการ์ด Magic the Gathering ด้วย ก็เราดูว่าเป็นชุดอะไรที่ผมจะมาเปิดนะส่วนคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้ววันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย